นี่เราก็พาคุณบิ๊กมาออกรอบกันนะครับ เป็นการออกรอบครั้งแรกของคุณบิ๊กเลยนะฮะ มาที่ครับสนามบางปูครับ แล้วก็ก่อนที่จะออกรอบนะครับ เราก็จะมา ซ้อมลูกสั้นก่อนสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ พร้อมกับการ Dynamic Warm Up ครับ เพื่อให้มีการเตรียมร่างกายที่ให้พร้อมสำหรับการที่จะเล่นในหลุมแรกครับผม ดีมาก โอเคเลย ท่าปักก็คือที่จริงอ่ะมันมันไม่จำเป็นต้องย่อก็ได้ แค่
ครับ
พับตัวลงมา ไหนปักใหม่ที่ ท่าปักใหม่ทำท่าปักใหม่อ่า
แต่ย่อก็ดีนะโป
เออพับตัวลงมา โอเค
แล้วพับอย่างนี้นะครับ
อ่า ประมาณนี้ครับ ถูกต้อง อ่ะ แล้วตั้งหน้าไม้ดูซิดูเช็คหน้าไม้ดูตอนตั้งดูว่าลูกมันเลย เลยหัวไม้กอล์ฟมาครึ่งหนึ่งไหม
สั้นไปนิดนึง
อ่า อ่า สูงกว่านั้นอีกนิดนึง ดีมากครับ
มันมันเป็นรูไปแล้วครับ
อ่าเอาขยับมาอีกที่นึง โอเค อ่ะ
ได้ได้ครับไม่เป็นไร
ได้ครับได้ครับ อ่า หลังจากนั้นก็ซ้อมสวิง ซ้อมสวิงหนึ่งครั้ง นะครับ เดี๋ยวโปรจะเล็งให้ ช่วยเล็งให้ แต่ก่อนที่จะ ก่อนที่จะสวิง อ่า ก่อนที่จะเล็งก็เราซ้อมสวิงดูจังหวะก่อน สบายสบาย ขออีกทีนึงครับ ขออีกทีนึง ไม่เร่ง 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 เมื่อกี้ยังเร่งอยู่หน่อยๆนะ มือขวามาเร่งไปนิดนึงนะ กดน้ำหนัก ขาซ้ายหมุนลำตัวเหวี่ยงแขน เยี่ยมมาก โอเค อ่ะ ออกมาเล็งฮะ ออกมาเล็ง ทีนี้เดี๋ยวโปรจะเล็งให้นะ ด้วยการที่โปรจะวาง alignment ไว้ข้างหน้า อ่ะ เล็งตรงกลางแฟร์เวย์ใช่ไหม ตำแหน่งนี้ โอเคป่ะ อ่ะ อ่ะ โปรเล็งกลางแฟร์เวย์ให้นะ ขาตามด้วย ขาตามไปด้วย ขาตาม อืม นี่ช่วงล่างมันไม่ค่อยตามเท่าไหร่ มันก็เลยพุ่งๆไปนิดนึง
ครับ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ ความรู้สึกตีออกรอบครั้งแรก ตีลูกครั้งแรกเป็นไงฮะ
ดีมากเลยครับโป
รู้สึกอะไรนะ เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
เวิงว้างครับ
เวิร์กว่า <laughs> เพราะว่ามันมันไม่เหมือนสนามไดฟ์เนาะ
<laughs> ชิลครับ ฮะให้มันลอยไปแบบฟรีสไตล์เลยครับ
สนาม เอ่อสนามไดฟ์มันจะแบบ
ครับ
มีคนตีหลายคนทีนี้มันเราอยู่กันแค่คนสองคน
อืม
แล้วก็พื้นที่มันกว้าง
ครับ
ก็จะรู้สึกเวิ้งว้างนิดนึง แต่ก็ต้องมีเป้าหมาย
<laughs>
มีเป้าหมาย
มีมีมีเป้าหมายครับแต่ว่าไม่
ใช่
ตีถ้าพอรู้สึกว่าไม่กดดันนะครับ
เออ
มันก็ไปเถอะ <laughs> เออ
<laughs> โอเค
เล็งเล็งแล้วก็ไปเลย
โอเคครับ โอเค
<laughs> ครับ
เป้า มั่นใจแล้วใส่ได้เลย เยี่ยมมาก
แต่มัน Impact ไม่ดีนะโปรตะกี้
โอ้ โอเคโอเค Impact ไม่ดีแต่ว่าลูกมัน on นะ feel ไง feel ไง feel ไง
แต่อิมแต่ Impact ไม่ดีมัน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 ตีหัวลูกนิดนึงมันไม่มันไม่ได้ตีโดนดีๆครับครับ
หัว อ่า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 มันไม่ดี แต่อย่างน้อยลูกไปข้างหน้า
ครับ ฮะ
แล้วก็ direction ตรง
ครับ
ถือว่าผ่านเรามีโอกาสทำพาร์ทำเบอร์ดี้ได้
อ่ะ
อ่ะ ลองดูไป เท้าชิดก่อนครับ ค่อยๆนะ กลางเท้า โอเค เมื่อกี้เราได้ speed แล้วไม่ต้องไปกลัวกังวลเรื่องความเร็วนะ หันมองจินตนาการครับ
โอ้ยสูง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 
สูงใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเพราะว่าหญ้าตะเกียตอนขึ้นนะครับหญ้ามันดึงลังไว้มันก็เลย
อ่า ก็เลยทำให้รู้สึกสูงโอเคแต่ไม่เป็นไร
เลยขึ้นไปอีกครับ
คือเราเรียนรู้ว่า
ฮะ
เฮ้ย เวลาเราตีออกไปเนี่ย คือสวิงผ่านออกไปเนี่ย รู้ว่ามันขึ้นสูงก็คือขึ้นสูง
ครับ
ครั้งหน้าเราเจอหญ้าลักษณะเนี้ย
ครับ
เราก็ต้องซ้อมสักสองสามสี่ห้าทีให้มันรู้สึกว่า เฮ้ย มัน มันต้องช้าๆหน่อย
ครับ
อย่าเพิ่งเร่งตัวเอง
ใช่เพราะเสยขึ้นไปแล้วหญ้ามันลังไว้เราเรามัน
<laughs> โอเค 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 ไม่เป็นไรว่าเอามือขวาจับลูกกอล์ฟ
น่าจะไป ครับ
เวลาจับก็ให้ให้มีเส้นอยู่ วางให้ตรงเส้นใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นเราก็เท้าขวานำนะครับ แล้วก็ย่อตัวลงนะครับ เข่าขวาทิ่มมาหาเป้าหมายที่เราวางไว้นะครับ ที่เราจะเล็งออกไป แล้วก็ตั้งลูก มือจะอยู่ข้างหน้าหน่อยครับ อ่า มือจับพัตเตอร์ข้างหน้าตัวอย่างนี้นิดนึง
อ๋อครับ
อ่า ย่ออีกนิดนึงครับ อ่า ท่านี้เลย ท่านี้เลย จับพัตเตอร์หน้าตัว
ครับ
อ่า แล้ววางปึ๊บ พอได้แล้ว
มันจะได้ดูเหมือนคน
ขึ้นมาอ่าถูกต้อง
พอ
มันจะดูเป็น professional อ่ะแล้วหยิบ mark หยิบ mark ออก หยิบ mark ออก
อ๋อ
หรือให้แคดดี้หยิบก็ได้ครับ ไม่เป็นไร
ครับ
โอเค เอาล่ะ หลังจากนั้นเราซ้อมสวิงสักสองทีเนาะ ด้านล่างลูกนะครับ อย่าใกล้ลูกเกินไป หนึ่ง สอง สาม คุณบิ๊กขึ้นสูงไหมครับ ขึ้นต่ำกว่านั้นเลยครับ เราระยะสั้นๆเอง อีกทีนึงครับ หนึ่ง สอง สาม ยังแรงไปหน่อยครับ หนึ่ง สอง สาม อ่า อย่าใช้มือขวาเข้ามาช่วยเยอะนะครับ เราใช้ลำตัวหน้าอกหมุนนะ โอเค ลองดูฮะ ตั้งหน้าไม้ให้ตรง อย่าให้ไม้สัมผัสลูกนะ อืม อยู่ห่างๆไว้ โอเค จัดท่าให้ดีนะครับ ขยับให้ใกล้ไม่ย่อเยอะครับ ข้อศอกงอ พับตัวลงมา ยกไม้ขึ้นมาสูงนิดนึงฮะ อ่า โอเค ให้ไม้มันส่งไปตรงหลุมนะ น้ำหนักเป็นหลักครับ อือ
สั้น
มันเบาไป ไม่เป็นไร อ่ะ ขออีกทีพัดให้จบ
อัน
ครับอิน
อันอันนี้ไม่ต้องอันนี้ยังไงก็ลง
เออ เออ เวลาพัดอย่าเอาไม้มาไถลูกนะ สวยมาก โอ้โห นี่
มันขวาทุกลูกเลยอะ
โอเคแล้ว หน้าไม้มันตอนที่ที่เข้ามา มันลูกมันเอียงจากจากซ้ายไปขวาแสดงว่า club path มัน outside in แต่อย่างน้อยหน้าไม้ที่มันตอนที่ Impact มันตรง
ครับ
ลูกมันก็เลยไม่ไม่ไปขวากรีนเยอะ อยู่ข้างๆกรีนได้เล่นลูกสั้นทำพาร์ได้ครับ นี่ครั้งแรกนี่คิดพาร์นะ อ่ะ ระหว่างระหว่างรอเก้าหลุมเป็นไงบ้างครับคุณพี่บิ๊ก
ก็โอเคครับ
โอเค
<laughs> สนุกดีครับ
เอ่อออกรอบเก้าหลุมแรกเนี่ยนะเราได้อะไรบ้าง
ได้ระเบิดทรายครับ
ได้ระเบิดทราย
ระเบิดทรายเยอะมาก
เออเอาเริ่มจากแท่นแท่น tee off ก่อน
ครับ
เราได้เรียนรู้วิธีการ การตีจากแท่น tee off
ครับ
นะวิธีการปัก tee อ่าและวิธีการเล็งต่างๆนะครับ
ปักที เล็ง
พออยู่ในแฟร์เวย์เนี่ยนะได้เรียนรู้วิธีการเล็งจากแฟร์เวย์ได้ตีจากหญ้าจริงๆ
ครับ
นะอยู่ใน rough ก็ได้ตีจาก rough นะครับ
ครับ
แล้วพออยู่ข้างๆกรีนก็ได้เรียนรู้วิธีการเล่นลูกสั้นที่เราซ้อมเมื่อเช้า
ครับ
เนาะถ้าเกิดเราไม่ได้ซ้อมอ่ะพอไปเล่นปุ๊บเนี่ยมันก็จะงงๆ
อืม
แต่ถ้าเราได้ซ้อมก่อนเนี่ยมันก็จะเห็นภาพมากขึ้นว่าเออควรจะเล่นยังไง แต่ว่ามันไม่ได้เหมือนกับ การการตีในสนามไดเลยเพราะว่ามันเอียงไปเอียงมาเยอะมาก
สนามได้ครับ ครับ
นะครับ และการพัตต์ก็เหมือนกัน นะครับ เราเป็นคนที่มีทักษะการสวิงที่เร็วและแรงอยู่แล้วนั้นการเล่นลูกสั้นๆ มันก็ต้องอาศัยการเขาเรียกว่ามีการควบคุมอ่าน้ำหนักจากการขึ้นที่สั้นลง
control ฮะ ครับ
มันก็เลยจะยากนิดนึง
ครับ
พัตต์มันก็เลยอาจจะออกแรงๆด้วย
<laughs> ชิปก็แรงครับ
ชิปก็แรงพัตต์ก็แรงนะก็
ชิปชิปผมกะมาแต่ ตอนนั้นจำห้าแปดก็สามสิบห้าสิบเจ็ดสิบ
อ่า อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็ห้าสิบเจ็ดสิบเก้าสิบของสามของห้าสี่
ครับ อืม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 
ตอนใช้จริงนี่ไม่ถึงสามสิบด้วยซ้ำ <laughs> ต้องขึ้นแบบโอ้ต้องขนาดไหนเนี่ย
<laughs> เออก็ก็ถือว่าเก้าหลุมที่ผ่านไปเนี่ย สกอร์ห้าสิบเก้า สองพาร์หนึ่งโบกี้ นะครับ มีสิบสองอยู่หลุมหนึ่ง <laughs> ก็ถือว่า
ครับ
สกอร์โอเคเลยนะ ไม่ได้แย่
แต่จดจดจริงนะโปไม่ได้โกง
จดจริงจดจริงไม่ได้ไม่ไม่ได้มีแบบลูกสองลูกสามลูกจริงหมดทุกลูกเลยนะครับ
<laughs> ฮะ ครับ
ก็ถือว่าเก่งมากก็ถือว่ามีทักษะกีฬาอยู่แหละนะแล้วก็
ครับ
เดี๋ยวรอบหลังลองดูเป็นไง
ครับ
นะครับ โอเค